ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทานข้าวกัน อันนี้เป็นเครื่องที่กันจะมาใส่กับ ปลากระป๋องนะคะทุกคน วันนี้ก็คือจะทานง่ายๆเลยนะคะ ข้างบ้านก็คือมาทำแบบ ทำบ้านกันก็ยังมีเสียงนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าข้างบ้านหรือตรงข้ามหรือตรงไหนเนี่ย นี่ โอ้ย น่ากินมาก นี่ เดี๋ยวคลุกให้ทุกคนดู กันก็จะใส่พริก หอม เอ้ยไม่ใช่ พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็นี่เลย นัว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  แล้วก็ จะมี ไข่ค่ะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะทานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองลิป ของแบรนด์พี่กระแตกันก่อนนะคะ ว่าทา แล้วทานเนี่ยจะหลุดไหม ให้มาดูสีใกล้ๆหน่อยสิ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทาใกล้ๆนะคะ แก้สีสวยอะ อันนี้เป็นเบอร์ 02 นะคะ สีคือดี คือได้ รอเขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง นะคะ คือจะบอกว่า เวลาที่เราทาสีลิปอะ อย่าทาสีแรงมาก มันจะดูหน้าแบบ เมคเวอร์อายุนิดนึง ล็อกสีนะคะ ให้ดูความฉ่ำวาว นี่ค่ะ ของแบรนด์พี่กระแตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทากันแดดกัน เนื่องด้วยวันนี้นะคะ เราก็จะมีเดินไปหลังบ้าน เดินไปข้างบ้านกันเยอะมากๆ ก็จะทา น้อยไป ก็จะทากันแดดเนาะ เจอกับไฟ เจอกับอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้กันแดดของแบรนด์นี้เลยค่ะ จุฬา อันนี้คือใช้ดีมาก ลองเทสมาหลายยี่ห้อ ถูกแพงใช้มาหมดแล้วนะคะ ยี่ห้อนี้คือแบบเป็นน้ำแบบซึมแบบ ซึมดีมากอะทุกคน แล้วก็ช่วยปรับระดับของผิวหน้าเราเนี่ยให้แบบขาวแบบ1สเต็ปอะ โดยที่แบบเราไม่ต้องใช้รองพื้นก็ได้อะ นึกออกปะ คือแบบถ้าเกิดว่าเราแบบ เป็นคนที่แบบเร่งรีบจริงๆอะ รองพื้นเราก็ไม่จำเป็นปะ เนี่ยทุกคนพอทาแล้วแบบ หน้าคือสว่างขึ้นมาเลยอะทุกคน แค่นี้เอง แค่นี้นะคะ แล้วกันก็จะทาเป็นตัวนี้นะคะ บรัช เมื่อวานที่กันได้มา แต้มๆแบบนี้ ก็ให้แบบความมีเลือดฝาดอะทุกคน ละเลื่อละเลื่อฉันอยู่บ้านฉันก็ต้องสวยปะ เพราะเดี๋ยวผู้ชายมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เบลน นิดนึง จะทาเปลือกตาด้วยก็ได้นะคะทุกคน คือดีอ่ะมันสั่งมาแบบแค่เพียง59บาทเองนะ แล้วกันก็จะลงแป้ง แป้งเนี่ยนะคะ เป็นแป้งฝุ่นธรรมดาเลย นะคะ ก็ ลงแบบนี้เลย เนี่ยลงแบบนี้เลยนะคะ ลงแป้งแบบนี้เลย ประมาณนี้นะคะ การอยู่บ้านของกัน เดี๋ยวเราจะมาลองเทสนะคะ ว่าคำแรกที่เราจะทานนะคะ โอ้ยทุกคน กันชอบทาน ปลากระป๋องกับข้าวสวยร้อนๆมาก นะคะ ใหญ่ไป เรามาทานกันนะคะ ไข่ค่ะ ช่ำๆ ถึงพริกถึงกระเทียม ทุกคนเห็นอะไรไหม ช้อนไม่เปื้อนลิปเลยจ้ะ กูดี อันนี้เป็นครั้งแรกนะ ที่ได้ลองเทส แบบ กินแบบนี้ให้ทุกคนดูอะ ถ้าบางยี่ห้อเขาติดอะเขาติดตั้งแต่ช้อนแล้วนะ ไม่ติดช้อนนะแก คือ เดี๋ยวกินอีกคำหนึ่ง ทุกคนจะได้รู้ว่ามันไม่ติดจริงๆไม่หลุดเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกัน แก มันไม่หลุดจริงว่ะ มาแค่แบบเหมือนรอยแบบแค่นี้เองอะ แต่สีคือยังไม่หลุดอะ สีคือดีมาก สีคือแบบทุกคน ต้องไปตามแล้วล่ะ ดีอะ เออสีนี้02คือสวย